บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันต่อนะในรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตเรียนรู้อัลกุรอานในยามเช้า กับการ อธิบายโองการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้กับเรา เราได้เรียนรู้กันไปในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ซูเราะห์บะเกาะเราะห์ซูเราะห์ อาลอิมรอนแล้วก็ซูเราะห์อันนิซาตอนนี้เรามาถึงในในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ซึ่งมาถึงในอายะที่สี่สิบสองที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงบรรดาผู้ที่ได้รีบเร่งในการที่ไปสู่การ การปฏิเสธ ซึ่งกลุ่มชนที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวมาตั้งแต่ในช่วงต้นจนกระทั่งมาถึงในในช่วงนี้เนี่ยก็คือคือพวกพวกบันิอิสราเอล เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจึงกล่าวไว้ในกล่าวไว้ในอายะนี้ว่า โอบรรดาโอรอซูลเอ๋ยนะยายอรอซูลโอรอซูลเอ๋ยที่เราได้คุยกันไปใน ครั้งก่อนนะ ลายะฮซุนกัลลซีนะยุซาริอูนะฟิลกุฟร อย่าให้บรรดาผู้ที่รีบเร่งในการเป็นผู้ที่ปฏิเสธ นะมันทำให้พวกเจ้าได้ มาทำให้เจ้าเนี่ยได้เศร้าโศกเสียใจ บรรดาคนที่รีบเร่งในการในการกุฟรคือใครฮะมินัลลซีนะกอลูอามันนาบิอัฟวาฮิมจากบรรดาผู้ที่บอกว่าฉันศรัทธาด้วยกับด้วยกับและด้วยกับ คำพูดของเขาวะลัมตุมินกุลูบุฮุมแล้วก็ในหัวใจของพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีการศรัทธาซึ่งตรงนี้เนี่ยหมายถึงพวกพวกมุนาฟิกพวกหน้าไหว้หลังหลอกที่เปิดเผยการเป็นอะไรฮะเปิดเผยการเป็น อิสลามแต่ว่าในใจลึกๆของเขาเนี่ยซ่อนความเป็นกุฟรเอาไว้อยู่วะมินัลลซีนะฮาดูซัมมาอูนะลิลกะซิบซัมมาอูนะลิกอมินอาคารีนะลัมยะตูก แล้วก็ บรรดาผู้ที่รีบเร่งการปฏิเสธที่มาจากบรรดาพวกยิว ที่ซัมมาอูนะลิลกะซิบที่ทำการอะไรฮะทำการรับข้อมูลที่ ที่โกหกซัมมาอูนะลิกอมินอาคารีนแล้วก็มาฟังข่าวข่าวคือมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมารับข่าวข่าวจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเพื่ออะไรฮะลิกอมินอาคารีนลัมยะตูกเพื่อเอาไปให้กับกลุ่มชนกลุ่มชนอื่นก็คือเอาไปให้กับพวกบรรดา บรรดาบาทหลวงของพวกเขา บรรดาผู้นำพวกเขาที่ไม่ได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นคนที่มาหาท่านนบีเนี่ยในในสองกลุ่มนี้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้ทำการตำหนิเอาไว้เนี่ยก็คือคนที่มาหาท่านนบีโดยที่ มาเพื่อที่จะ ทำการโกหก แล้วก็สองมาเพื่อที่จะนำข่าวข่าวเนี่ยไปให้กับพวกบาทหลวงของพวกเขา ที่พวกนั้นเนี่ยไม่ยอมมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฮัรริฟูนัลกะลิมะมินบะอดิมะวาฎิอิ ทำการบิดเบือนคำสอน ให้มันออกจากตำแหน่งของมันซึ่งเราได้อธิบายกันไปแล้วว่าการบิดเบือนคำสอนนั้นเนี่ยเป็นการบิดเบือนที่มีอยู่ทั้งสองประเภทคือหนึ่งบิดเบือนทางด้านความหมายแล้วก็สองเป็นการบิดเบือนคำนะที่เรียกว่าตะฮรีฟบิดเบือนความหมาย ยกตัวอย่างเช่นการบิดเบือนความหมายในเรื่องซิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นซิฟัตที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานแล้วก็สองการบิดเบือนบิดเบือนคำดังที่บรรดาชาวยิวได้กระทำเป็นประจำนะ ยะกูลูนะอินอูตีตุมฮาซาฟะคุซูฮ์วะอิลลัมตุเตาฮุฟะฮซะรูพวกเขาทั้งหลายจะพากันบอกว่าถ้าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้ได้รับสิ่งนี้มาเนี่ยก็จงจงยึดมันหมายความว่าถ้าหากว่ามุฮัมมัดได้นำสิ่งที่เป็นบทเรียนมาสอนพวกเจ้าเนี่ยถ้าเป็นสิ่งนี้ที่มาตรงกับความรู้สึกของพวกเจ้าเนี่ยเจ้าก็ รับมาได้หมายความว่าตรงกับการตัดสินของพวกเจ้าเนี่ยเจ้าก็รับมันมาได้วะอิลลัมตุเตาฮุฟะฮซะรูแต่ถ้าหากว่ามา คำสอนของมุฮัมมัดเนี่ยค้านกับสิ่งที่เราได้สอนพวกเจ้าไปหรือว่าสิ่งที่เจ้าได้รับมาเนี่ยก็จงจงระวังเอาไว้นั่นคือจงออกห่างจงระวังเอาไว้อันนี้เป็นเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เราได้ระวังเอาไว้นะว่าตัวอย่างของการที่เราเรารับฟังหลักการโดยที่เอาอารมณ์ฝ่ายต่ำของเราเนี่ยตั้งเป็นหลักแล้วก็ ทำการทำการอะไรฮะทำการปฏิเสธถ้าหากว่าสิ่งนั้นเนี่ยถ้าหากว่าหลักการนั้นเนี่ยไม่มันไม่ได้ตรงตามอารมณ์ฝ่ายต่ำของเรา วะมายุริดิลลาฮุฟิตนะตะฮูฟะลันตัมลิกะละฮูมินัลลอฮิชัยอาและใครก็ตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ต้องประสงค์ในการที่จะทดสอบเขา ฟะลันตัมลิกะละฮูมินัลลอฮิชัยอาเจ้าก็ไม่สามารถที่จะมีอำนาจใดๆสำหรับเขาให้รอดพ้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปได้อุลาอิกัลลซีนะลัมยุริดิลลาฮุอัยยุฏอฮิรกุลูบะฮุมคนเหล่านี้เนี่ยคือกลุ่มชนที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ประสงค์ให้พวกเขาได้ให้ให้หัวใจของพวกเขาเนี่ยได้บริสุทธิ์สะอาดละฮุมฟิดดุนยาคิซ ในโลกดุนยานั้นเนี่ยเขาก็จะได้รับการอะไรฮะได้รับการต่ำต้อยวะละฮุมฟิลอาคิเราะติอาซาบุนอะซีมแล้วก็ในโลกหน้าเขาก็จะได้รับการ ลงโทษที่แสนแสนเจ็บปวดลงโทษลงโทษที่แสนยิ่งใหญ่นะซึ่งในอายะนี้เนี่ยอายะที่สี่สิบเอ็ดเนี่ยเราได้พูดคุยกันไปในครั้งก่อนวันนี้มาถึงอายะที่สี่สิบสองอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องกับเรื่องราวที่ที่พระองค์ได้กล่าวถึงชนชนเหล่านี้เนี่ยพวกยิวแล้วก็พวก พวกมุนาฟิกสองสองลักษณะนี้เนี่ยที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้กล่าวว่าในอายะนี้ก็คือคนที่อะไรฮะมาศรัทธาแต่เพียงเพียงวาจาแล้วก็ในภายในของเขาเนี่ยในในการหลักศรัทธาของเขาภายในเนี่ยไม่มีการศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพวกยิวที่ อะไรฮะพวกเขามีบางกลุ่มที่มามามา มามาเพื่อที่จะมาโกหกต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มาเพื่อที่จะนำข่าวข่าวจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไปบอกกับพวก บาทหลวงพวกเขาไม่ได้มาเพราะศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวต่อมาในอายะนี้อายะที่สี่สิบสองว่าซัมมาอูนะลิลกะซิบอักกาลูนะลิสซุฮตเป็นการย้ำย้ำถึงหนึ่งในคุณลักษณะของพวกยิวก็คือเนี่ยซัมมาอูนะลิลกะซิบ มา อะไรนะมาเพื่อที่จะมาเอาข่าวข่าวไปทำการโกหก ซัมมาอูน ลิลกะซิบคือพวกเขาทั้งหลายได้ได้ได้มีการ ปฏิเสธ ปฏิเสธหลักการของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งตรงนี้เนี่ยมาจากมาจากอะไรฮะมาจากการที่เขาไม่มีการศรัทธาในเรื่องของของศาสนาอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าซัมมาอูนะลิลกะซิบพวกเขาทั้งหลายนั้นได้ได้อะไรฮะได้ทำการทำการมาฟังมาเรียนเพื่อที่จะนำนำสิ่งนี้เนี่ยไป ไปสู่การโกหกหรือไม่ได้ทำการตอบรับตรงนี้แต่ทำการทำการโกหกอักกาลูนะลิสซุฮ์ แล้วก็ทำการกิน อักกาลูนหมายความว่าทำการโกงกินในสิ่งที่ลิสซุฮ์สิ่งที่เป็นของฮารอม ตรงนี้เนี่ยพี่น้องฮะอัลเลาะห์ตะอาลาใช้คำว่าอักกาลูนใช้คำว่าอักใช้คำว่ากินเพราะอะไรฮะเพราะว่าเพราะว่าทั้งทั้งที่ว่าในอายะนี้เนี่ยหรือว่าในอายะที่มีการมีมีการบอกว่าการโกงการกินทรัพย์ของเด็กกำพร้าก็ตามการกินกินดอกเบี้ยก็ตามตรงนี้เนี่ยหมายถึงการการอะไรฮะการที่เอาเงินเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในด้านใดก็ตามแต่พระองค์ได้ใช้ใช้คำว่ากินในการกล่าวเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะว่าในสิ่งที่เป็นหลักในการใช้ประโยชน์ของเราเนี่ยก็คือใช้ประโยชน์ในเรื่องของในเรื่องของการที่จะนำมาสู่เป้าหมายของมันนั่นคือการการกินทั้งทั้งที่ ใน ในส่วนอื่นเนี่ยก็เป็นของฮารอมเช่นกัน จะเป็นการกินหรือว่าการโกงหรือว่าการอะไรฮะหรือว่าการขโมยหรือว่าการ การได้มาซึ่งซึ่งความไม่ถูกต้องนะ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเข้าในอายะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกอักกาลูนะลิศซุฮ์ กินของที่เป็นเป็นอะไรฮะเป็นของฮารอมกินทรัพย์สมบัติที่มาจากของฮารอมเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายในการในการในการแสวงหาทรัพย์สมบัติของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลันตะซูละกอดมาอับดินยะมันกิยามะฮ์ตายุสอะลุอันอันอันอัรบะ เท้าของมนุษย์เนี่ยจะยังจะยังไม่ก้าวไปไหนนอกจากว่า เขาจะถูกถามถึงสี่อย่างด้วยกันและหนึ่งในหนึ่งในสี่นั่นก็คืออะไรฮะอันมาลิฮิมินไอนักตะซะบะฮูวะฟีมาอันฟะกะ หนึ่งในสี่นั่นคือเขาจะถูกถามถึงทรัพย์สมบัติของเขาว่าเขาได้รับทรัพย์สมบัตินี้เนี่ยมาจากไหนได้ไปแสวงหาทรัพย์สมบัตินี้มาจากไหนแล้วก็ฟีมาอันฟะกะแล้วก็เอาสมบัตินี้เนี่ยไปใช้ในเรื่องราวใด นี่คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการเตือนบรรดาบรรดาประชาชาตินี้ว่าให้ระวังในเรื่องของสิ่งที่เราเราจะได้มาเพราะฉะนั้นอักกาลุนัลซุฮัตการโกงกินในเรื่องของสิ่งที่เป็นเป็นของฮารอมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาใจใส่กับเรื่องของอะไรฮะเรื่องของสิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยไม่ใช่ให้เราเอาใจใส่กับเรื่องอาหารอย่างเดียว แต่ให้เราเอาใจใส่กับปัจจัยยังชีพทั้งหมดหรือว่าเอาให้เราเอาใจใส่กับสิ่งที่เป็นเป็นอะไรฮะเป็นของที่เราจะได้มาไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติเป็นเงินทอง เป็นสิ่งของว่าเราได้มาเนี่ยได้มาด้วยกับ ฮาลาลหรือว่าด้วยกับฮารอมเพราะในบางครั้งเนี่ยเราเอาใจใส่กับแต่เรื่องเรื่องอะไรฮะเรื่องของการกินทั้งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยเอาใจใส่กับเรื่องอะไรฮะการแสวงหาปัจจัยยังชีพมากกว่าซะอีก บรรดาซอฮาบะห์ได้เอาใจใส่กับเรื่องการแสวงหาปัจจัยยังชีพมากอย่างอย่างมากว่าสิ่งที่เขาจะได้มาเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ฮาลาลไม่ว่าจะเป็นการ อะไรฮะไม่ว่าจะเป็นการกินดอกเบี้ย ไม่ว่าจะเป็นการ โกงโกงเงินเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเล่นหวย การโกงกินต่างๆที่มันไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มาด้วยกับของฮาลาล ต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นการที่ที่เราได้กินของฮารอมซึ่งหนักกว่าเรื่องอาหารซะอีกเพราะอะไรครับพี่น้องเพราะว่าเราเหล่านี้ในเวลาที่เราได้เงินมาเนี่ยไม่ว่าเราจะเอามาใช้ในการซื้อเสื้อผ้าเราจะมาใช้ในการซื้อของกินในการในการเอาไปให้คนนั้นถือเป็นทรัพย์สมบัติที่ที่ที่ฮารอมหมดเลยยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องในในในปัจจุบันนี้เราจะได้เห็นว่าคนที่ รับดอกเบี้ยมา รับดอกเบี้ยมาโดยที่มีการอ้างว่าจะเอาดอกเบี้ยนั้นเนี่ยไปอะไรฮะให้กับคนจน ซึ่งตรงนี้นะพี่น้องที่บรรดาอุลามะได้บอกได้บอกไว้ในวิธีการในการที่เราจะขจัดดอกเบี้ยออกไปเนี่ยเพราะอะไรนะเพราะมันเป็นมันเป็นเป็นทรัพย์สมบัติที่สกปรกทรัพย์สมบัติที่ได้มาโดยไม่ถูกต้องให้เราจัดการหลังจากที่เงินดอกเบี้ยนั้นเนี่ยมันมาอยู่ในมือเราแล้ว แล้วก็ให้เราจัดการออกไปเพื่ออะไรฮะ ที่เรียกว่าบาบุตะคอลลุสเพื่อให้มันพ้นตัวเราไปก็คือการเอาเงินเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในเรื่องของการอะไรฮะทำสาธารณประโยชน์ไปสร้างห้องน้ำไปทำถนนหนทางอะไรต่างๆนานาซึ่งมันเป็นการทำเพื่อให้พ้นตัวเราไปแต่การที่เราตั้งใจไปรับดอกเบี้ยมา เพื่อที่เอาดอกเบี้ยนั้นเนี่ยเอาไปให้กับคนนั้นไปให้กับคนนี้ไปให้กับส่วนนั้นส่วนนี้โดยที่อ้างว่าเงินดอกเบี้ยนั้นเราเอามาให้กับคนอื่นดีกว่าดีก็ปล่อยไว้อย่างนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาห้ามการกินดอกเบี้ยแสดงว่าสิ่งที่ห้ามการกินเนี่ยก็แน่นอนห้ามการที่เราจะไปเอามาแล้วก็เอามาให้ อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะเอาใจใส่และอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อมาหลังจากที่พระองค์ได้บอกว่าซัมมาอูนะลิลกะซิบอักกาลูนะลิสซุฮตหนึ่งในคุณลักษณะของพวกยิวก็คืออะไรนะคือการการทำการโกหกแล้วก็การโกงกินของที่เป็นสิ่งที่เป็นของฮารอมฟะอิซาจาอูกะฟะฮกุมบัยนะฮุมเอาอะริดอันฮุม ดังนั้น เวลาที่พวกเขาทั้งหลายได้ได้มาหาเจ้าหมายความเวลาที่พวกยิวเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลากำลังกล่าวถึงพวกไหนฮะกำลังกล่าวถึงพวกยิวพวกอาลุลกิตาพวกชาวคัมภีร์และพระองค์ก็ได้บอกว่าแล้วเวลาที่พวกเขาได้มาหาเจ้าโอ้มุฮัมมัดฟะฮกุมบัยนะฮุมเอาอะริดอันฮุมก็จงตัดสินระหว่างพวกเขาหรือทำการ ออกห่างจากพวกเขาวะอินตุอริดอันฮุมฟะลยดุรูกะชัยอาและหากว่า เจ้าได้ออกห่างจากพวกเขา พวกเขาทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะมาอะไรฮะมาทำอันตรายอะไรกับเจ้าได้เลย หมายความว่าไงครับพี่น้องหมายความว่าในเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาว่าพวกยิวเนี่ย เขาจะมาหาท่านนบีด้วยกับปัจจัยที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับเขา มาหาท่านนบีมาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกท่านนบีว่าให้ท่านนบีตัดสินระหว่างพวกเขาไปหรือว่าให้ออกห่างจากพวกเขาแสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าบางครั้งเนี่ยการที่คนคนหนึ่งมาถามเราการที่คนคนหนึ่งมาต้องการที่จะเอาคำตอบจากเราเนี่ย ถ้าหากว่าเขามาโดยเป้าหมายที่ไม่ดีเนี่ย หนึ่งในหลักการที่อัลลอฮ์ได้บอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คืออะไรฮะให้ออกห่างจากพวกเขา ก็คือให้เดินออกห่างจากพวกเขาเลยไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปอะไรฮะไปหมกมุ่นอยู่กับ สิ่งที่มันจะเป็นโทษ พร้อมกับพวกเขาฟะอิซาจาฟะอินจาอูกะฟะฮกุมบัยนะฮุมเอาอาริดอันฮุมวะอินตุอริดอันฮุมฟะลายดุรรูกะชัยอาและถ้าหากว่าเจ้าได้ได้ออกห่างพวกเขาเหินห่างกับพวกเขาฟะลายดุรรูกะชัยอามันก็พวกเขาก็ไม่สามารถที่ทำอันตรายอะไรกับเจ้าได้ วะอินฮะกัมตะฟะฮกุมบัยนะฮุมบิลกิสตและ หากว่าเจ้าได้เป็นคนที่ตัดสิน หากเจ้าได้ทำการตัดสินเวลาที่เข้ามาให้เจ้าตัดสินเนี่ยหากว่าเจ้าได้ทำการตัดสินเนี่ยก็จงทำการตัดสินระหว่างพวกเขาด้วยความยุติธรรมอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีนแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรง รักทรงชอบบรรดาผู้ที่มีความยุติธรรมดังที่เราได้คุยไปในครั้งก่อนนะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยคือเหตุการณ์ที่พวกยิวได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อให้ท่านนบีเนี่ยได้ทำการทำการตัดสิน ในเรื่องของการอะไรฮะเรื่องของคนที่คนที่ทำซินาแล้วเขาได้แต่งงานแล้วซึ่งในหลักการอิสลามเนี่ยคนทำซินาแล้วแต่งงานแล้วเนี่ยจะต้องถูกขว้างจนกระทั่งเสียชีวิตแล้วในในกฎเกณฑ์นี้เนี่ยคือกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ในคัมภีร์ของยิว มีในคัมภีร์ของเขาก่อนหน้านั้นแต่พอเวลาที่เขาพบว่าพวกบรรดาคนที่เป็นเป็นหัวหน้านะบรรดาคนที่เป็นแกนนำของเขาหัวหน้าของเขาได้ทำซินากันอย่างมากก็เลยเลยเลยดูแล้วว่าการตัดสินแบบนี้เนี่ยมันทำให้เป็นเป็นโทษกับพวกแกนนำพวกเขาก็เลยเปลี่ยนการตัดสินของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเวลาที่มีการทำแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ส่งคนมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกกับคนคนนี้ว่าถ้าเกิดว่าเขาตัดสินแบบที่เราตัดสินเนี่ย ก็คือไม่ต้องมีการขว้าง ก็ให้รับมาแต่ถ้ามุฮัมมัดมาตัดสินในแบบอื่นที่ไม่ใช่ในแบบที่เราได้เปลี่ยนแปลงมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปเอาฟะฮซารูไม่ต้องไปเอาอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกท่านนบีให้ระวังในเรื่องของการที่คนคนหนึ่งจะมา มาตั้งคำถามบรรดาอุลามะจึงได้บอกกับเรานะว่าคนที่มาถามคำถามเนี่ยมีคนอยู่สามประเภท คือหนึ่งมาถามเพราะตัวเองไม่รู้ แล้วก็อยากจะรู้ในสิ่งที่ ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้อันนี้เป็นคำถามที่น่าชมเชยน่าชื่นชมเพราะอะไรฮะเพราะมาถามเพราะว่าต้องการต้องการจะเรียนรู้ ประเภทที่สองคือคนที่มาถามเพราะตัวเองรู้แล้วแต่เห็นว่าคำถามนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนรอบๆข้าง เช่นเรานั่งเรียนอยู่กับอาจารย์เนี่ยแล้วเรารู้ว่าประเด็นนี้เนี่ยอาจารย์ไม่ได้พูดถึงแล้วเรารู้ว่าถ้าหากว่าเราได้ถามไปเนี่ยคำตอบจะเป็นประโยชน์กับคนรอบข้างแต่ตัวเราเองเนี่ยรู้แล้วคำถามนี้ก็เช่นกันเป็นคำถามที่น่าชมเชยและบรรดาอุลามะได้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 ชมเชยเอาไว้ส่วนประเภทที่สามคือคำถามที่เป็นคำถามตั้งมาเพื่อ อะไรฮะเพื่อจะอยากจะสอบผู้รู้ว่าเป็นพวกไหนเป็นฝ่ายไหนหรือถามมาเพื่อจะลองภูมิผู้รู้ลองภูมิผู้รู้ว่าเขาเขาจะรู้ไหมเขาจะอะไรไหมคำถามประเภทที่สามเนี่ยอันนี้กลับมาหาบรรดาผู้รู้ว่าเราควรจะตอบหรือว่าควรจะไม่ตอบดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะนี้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยว่าฟะอินจาอูกะฟะฮกุมบัยนะฮุมเอาอาริดอันฮุม วะอินตุอริดอันฮุมฟะลายัดุรรุกะชัยอาและหากว่าเจ้าได้หันหลังให้พวกเขาคือออกหาพวกเขาไม่ไม่ตอบกับพวกเขา พวกเขาก็ไม่ไม่ไม่มาทำอันตรายไม่เป็นโทษอะไรกับเจ้าเด็ดขาด วะอินฮะกัมตะฟะกุมบัยนะฮุมบิลกิสตและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้บอกว่าและหากว่าเจ้าได้ตัดสินแล้วเนี่ยก็จงตัดสินด้วยความยุติธรรมอิสลามห้ามการวอลเลมไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตาม นะห้ามการวอลเลมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเพราะฉะนั้นการการที่เราจะวอลเลมกับคนคนหนึ่ง ไม่เป็นที่อนุญาตถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่อะไรฮะเป็นศัตรูกับเราก็ตามอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่าวะลายัจริมันนะกุมชะนะอานุกอมิน อย่าให้การอะไรฮะอย่าให้การที่เราเกลียดชังกลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่งเนี่ยมาทำให้เราอะไรมาทำให้เราเป็นคนที่ไม่ยุติธรรม แล้วจงยุติธรรมการยุติธรรมนั้นเป็นสิ่งที่นะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกอักรบุลิตตะกวาเป็นสิ่งที่พาเราเข้าใกล้ความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอย่างมาก วะไกฟะยุฮักกิมูนะกะวะอินดะฮุมุตเตารอฮ์ฟีฮาฮุกมุลลอฮ์ซุมมะยะตะวัลลาวนะมินบะอ์ดิซาลิก และพวกเขาทั้งหลายจะ อะไรฮะจะมาให้จะมาให้เจ้าตัดสินได้อย่างไรทั้งทั้งที่อินดะฮุมุตเตารอฮ์ทั้งทั้งที่ที่พวกเขาเนี่ยมีคัมภีร์เตารอตอยู่คัมภีร์เตารอตที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานไว้กับท่านนบีมูซาฟีฮาฮุกมุลลอฮ์และในนั้นเนี่ย มีการตัดสินของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ซุมมะยะตะวัลลาวนะมินบะอ์ดิซาลิกต่อมาพวกเขาทั้งหลายก็ อะไรฮะพวกทั้งหลายก็ก็ก็ผินหลังออกหลังจาก ดังกล่าวคือหลังหลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานคัมภีร์มาให้กับพวกเขา แล้วก็มีกฎเกณฑ์ของอัลเลาะห์ตะอาลาอยู่ในนั้นพวกเขาทั้งหลายก็ทิ้ง ทิ้งกฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นในเมื่อพวกเขาในเมื่อพวกอะห์ลุลกิตาบเนี่ยในคัมภีร์ของเขาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สอนมาเนี่ยเขายังทิ้งคัมภีร์แล้วก็ตัดสินด้วยกับสิ่งอื่นนอกจากคัมภีร์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วในวันนี้เนี่ยพวกเขาจะมาให้เจ้าตัดสินได้อย่างไรทั้งที่ในคัมภีร์ของเขาเนี่ยเขาก็ เหินห่างเขาก็ละทิ้งวามาอูลาอิกะบิลมุมินีนและคนเหล่านี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่า มาอูลาอิกะบิลมุมินีนคนเหล่านี้เนี่ยพวกเขาทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ที่เป็นเป็นมุมินไม่ใช่ผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนาอันซัลนัตเตารอตฟีฮาฮุดาวะนูรแท้จริงเราได้ประทานคัมภีร์เตารอตมาเราได้ประทานคัมภีร์เตารอตที่ประทานมาให้กับท่านนบี มูซาฟีฮาฮุดาวะนูร ในคัมภีร์เตารอตนั้นเนี่ยมีฮุดา มีทางนำ วะนูรแล้วก็มีรัศมี ยะฮกุมุบิฮันนบียูนัลลซีนะอัสลามูลิลลซีนะฮาดูวัรร็อบบานียูนวัลอะห์บารบิมัสตุฮฟิซูมินกิตาบิลลาฮ์ วะกานูอะลัยฮิชุฮะดา อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่า ในคัมภีร์แท้จริงเราได้ประทานคัมภีร์เตารอตมาในคัมภีร์เตารอตนั้นเนี่ยมีทั้งฮูดามีทั้งทางนำแล้วก็มีรัศมีที่ชี้นำไปสู่แนวทางที่เที่ยงตรงยะกุมุบิฮันนบียูน ที่บรรดานบีเนี่ยมาทำการตัดสินด้วยกับคัมภีร์เตารอตอันนี้อัลลซีนอัสลามูลิลลซีนะฮาดูวัรรับบานียูน บรรดาผู้ที่อะไรฮะบรรดานบีที่เขาทั้งหลายได้ทำการนอบน้อมทำการยอมจำนนนะ ในหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอามาตัดสิน ให้กับใครฮะให้กับบรรดาผู้ที่เป็นเป็นยิว อัลลซีนะฮาดูวัรรับบานียูน และบรรดาผู้ที่อะไรฮะมีการ ยึดมั่นบรรดาผู้ที่มีการ ยอมรับในหลักการที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางวัลอะห์บารและก็บรรดาบาทหลวงบิมัสตุฮฟิซูมินกิตาบิลลาฮ์วะกานูอะลัยฮิชุฮะดา บิมัสตุฮฟิซูด้วยกับสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ ด้วยกับการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทำการรักษาคัมภีร์ของพระองค์เนี่ยให้กับพวกเขาก็คือ การที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานคัมภีร์มาให้กับพวกเขาเนี่ยด้วยกับคัมภีร์เตารอตพระองค์ได้ ไว้ใจและพระองค์ได้ ให้กลุ่มชนของเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับคัมภีร์มาเพื่อนำคัมภีร์นี้เนี่ยมาบอกกล่าวต่อคนอื่นบิมัสตุฮฟิซูมินกิตาบิลลาฮ์วะกานูอะลัยฮิชุฮะดาและพวกเขาทั้งหลายก็เป็นเป็นอะไรฮะเป็นผู้ที่เป็นสักขีพยานในเรื่องของสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาฟะลาตักชะวุนนาสวักชะวนิ ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายอย่ากลัวมนุษย์ แล้วก็จงกลัวฉันหมายความว่าเวลาการตัดสินเนี่ยอย่าตัดสินด้วยกับความรู้สึกของมนุษย์แต่จงอย่ากลัวมนุษย์ให้ตัดสินด้วยกับอะไรฮะด้วยกับการเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลาตัชตะรูบิอายาตีซะมะนันกอลีลาและอย่าเอาอายะของฉันเนี่ย อายะกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไปอะไรฮะตัชตะรูบิอายาตีซะมะนันกอลีลาอย่าเอาไปไปไปขายด้วยกับ ราคาเพียงเล็กน้อย คืออย่าเอาอายะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไปแลกกับราคาเพียงเล็กน้อยที่มีคนเอาเอาผลตอบแทนมามาให้กับพวกเขา วะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ฟะอูลาอิกะฮุมุลกาฟิรูนและใครก็ตามที่ไม่ได้ไม่ได้ทำการตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานลงมาคนเหล่านี้เนี่ยพวกเขาทั้งหลายคือผู้ที่เป็นผู้ที่ปฏิเสธ คือใครก็ตามที่ไม่ทำการตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ถูกประทานลงมาเนี่ยพวกเขาทั้งหลายคือผู้ที่ ปฏิเสธเพราะฉะนั้นการตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ประทานลงมาเป็นหนึ่งในอามัลของพวก กุฟร พวกผู้ผู้ผู้ปฏิเสธที่มันจะทำให้เขาเนี่ยออกจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น หากว่าเขาได้เอาสิ่งอื่นนอกจากการตัดสินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเนี่ยถือเป็นหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งในบาปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวเอาไว้ในอายะนี้ตามตามเกณฑ์ที่พระองค์ได้กล่าวถึงบทลงโทษเอาไว้เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายในในบทเรียนที่เราได้จาก จากพวกยิวที่เราได้จากที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เตือนพวกยิว ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงกลุ่มชนที่ปฏิเสธเนี่ยกลุ่มชนที่ฝ่าฝืนที่ดื้อรั้นเนี่ยให้เราเอา บทเรียนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเอามาใช้ในการตอบรับกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาอย่าเป็นกลุ่มชนเหมือนพวก ยะฮูดพวกอัลกิตาบที่อะไรฮะมีการยุฮัรริฟูนันกะลิมมิมบะดิมวาฎิมีการบิดเบือนกฎเกณฑ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ได้วางมาอย่าเป็นเหมือนพวกชาวยิวที่อะไรฮะที่มีการไม่ยอมไม่ยอมรับในการตัดสินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ให้เราเอาการตัดสินของท่านนบีเนี่ยเป็นการตัดสินที่เราไปให้ท่านนบีได้ทำการตัดสินให้กับเราแล้วก็ยอมรับในกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของพวกบันิอิสราเอลยังมีเรื่องราวให้เราได้เรียนรู้กัน อีกหลายเรื่องราวนะต่อมาเนี่ยอัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวถึงเรื่องของการกิซอสเรื่องของการ ชดเชยชดใช้และอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้กล่าวถึง ท่านนบีนบีอีซาและกล่าวถึงบรรดานบีต่างๆและกล่าวถึงบรรดาคัมภีร์ต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานลงมาให้กับบรรดานบีของพวกบันิอิสราเอลเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้มารับเรียนรู้เอาเป็นบทเรียนเราจะได้ไม่หลงทางเหมือนดังที่พวกกลุ่มชนนั้นเนี่ยได้หลงทางไปแล้วสำหรับวันนี้ก็คงฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์